เสียงระเบิดยังไม่ทันดังขึ้นจริงในสมรภูมิชายแดน แต่คลื่นของการปะทะทางข้อมูลข่าวสารกลับระเบิดก่อนล่วงหน้า พร้อมกันในหลายสำนักข่าวของกัมพูชา เช้าวันนั้นทุกหน้าจอในพนมเปญถูกยึดครองโดยกราฟิกเดียวกัน ภาพจำลองระเบิดตกกลางโบราณสถาน พร้อมคำบรรยายว่าทหารไทยยิงใส่มรดกโลก สถานีโทรทัศน์ PNN เป็นผู้นำเสนอคลิปดังกล่าวอย่างเด่นชัด โดยให้ผู้ประกาศหญิงสวมชุดสูทดำเปิดรายการด้วยเสียงสั่นเครือ ก่อนตัดเข้าสู่ภาพนักข่าวภาคสนามที่ยืนอยู่บนเนินเขา สวมเสื้อเกราะกันกระสุน และหมวกนิรภัย ทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว การจัดฉากให้เหมือนเขตสงครามจริง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นยุทธการบิดเบือนด้วยภาพลักษณ์ สิ่งที่น่าสังเกตกว่านั้นคือความสอดคล้องกันของเนื้อหาจากสื่อทุกแขนง ทั้งบายอน TVK Fresh News หรือแม้แต่ช่องท้องถิ่นระดับอำเภอต่างพร้อมใจกันย้ำประเด็นเดียวกัน ด้วยถ้อยคำเกือบเหมือนกันทุกประโยค ราวกับได้รับสคริปต์กลางมาจากที่ใดที่หนึ่ง พาดหัวข่าวส่วนใหญ่ใช้คำว่าการรุกรานจากไทย โดยไม่มีการกล่าวถึงบริบทความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้า ในบางคลิปเนี่ยมีการนำภาพอาวุธของไทยมาตัดต่อกับเสียงระเบิดซ้อนทับ ทั้งที่ไม่มีหลักฐานว่าอาวุธชนิดนั้นถูกใช้งานในพื้นที่จริง การเลือกใช้ภาพจากคลังวิดีโอเก่าในปีที่แล้ว แล้วใส่คำบรรยายว่าล่าสุดยิ่งตอกย้ำว่าเป้าหมายของเนื้อหาไม่ใช่เพื่อแจ้งข่าว แต่เพื่อปลุกกระแสความเกลียดชังต่อเพื่อนบ้าน หน่วยวิเคราะห์ข่าวกรองของฝ่ายไทยได้ตรวจสอบที่มาของคลิปเหล่านี้ พบว่าหลายชิ้นมาจากบัญชีโซเชียลที่เพิ่งสร้างขึ้นไม่นาน มีพฤติกรรมการโพสต์แบบอัตโนมัติ และเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ใช้งานในประเทศที่ 3 ซึ่งมีประวัติเคยถูกว่าจ้างทำสงครามไซเบอร์มาแล้วในหลายกรณี สิ่งที่ไทยกำลังเผชิญเนี่ยไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาทางทหาร แต่คือการโจมตีด้วยจิตวิทยามวลชนในระดับนานาชาติ เมื่อสื่อในประเทศหนึ่งรวมพลังกันบิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วส่งต่อสู่โลกภายนอกผ่านช่องทางสากล ก็เท่ากับสร้างแรงกดดันทางการทูต และอาจกลายเป็นเงื่อนไขในการเปิดฉากความขัดแย้งในสนามจริง ในบริบทนี้ไทยจำเป็นต้องเข้าใจว่าการต่อสู้เพื่อความจริงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในที่ประชุมหรือสนามรบ แต่เกิดขึ้นทุกวินาทีบนหน้าจอทุกเครื่อง หากปล่อยให้ข้อมูลลวงนำหน้า ความชอบธรรมก็อาจกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ก่อน แม้แต่จะได้อธิบาย สิ่งที่เกิดขึ้นในสื่อกัมพูชารอบนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสนอข่าวจากภาคสนาม แต่กลับกลายเป็นยุทธการข่าวสารที่ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่ภาพกราฟิก เสียงประกอบ ไปจนถึงคำบรรยาย ทุกองค์ประกอบล้วนสะท้อนถึงการวางแผนที่มีระบบ ไม่ใช่การทำข่าวแบบอิสระ ท่ามกลางวิกฤตชายแดน ข่าวทุกสำนักในพนมเปญกลับเผยแพร่เนื้อหาในเวลาไล่เลี่ยกัน พาดหัวเหมือนกันเกือบทุกคำ จังหวะการปล่อยคลิปวิดีโอข่าวสดและโพสต์บนโซเชียลต่างถูกตั้งเวลาอย่างแม่นยำ ราวกับมีใครกดปุ่มพร้อมกัน จากศูนย์กลางบัญชาการที่มองไม่เห็น เนื้อหาในข่าวเนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกันแทบทั้งหมด เริ่มจากภาพจำลองการโจมตี ต่อด้วยคำบรรยายว่ามรดกโลกถูกคุกคาม จบด้วยเสียงเรียกร้องให้ยูเนสโกเข้าตรวจสอบ พร้อมระบุชื่อประเทศไทยอย่างชัดเจน ข้อเท็จจริงที่น่าสังเกตคือ ทุกสื่อเหล่านี้หลีกเลี่ยงการกล่าวถึงต้นตอความขัดแย้ง หรือบทบาทของฝั่งตนเองในการเคลื่อนกำลังทหารเข้าใกล้พื้นที่อ่อนไหว นอกจากการจัดวางเนื้อหาอย่างเป็นระบบแล้ว ยังมีการดึงองค์กรภายนอกเข้ามาเป็นตัวประกันทางความชอบธรรม เช่น การส่งจดหมายถึงยูเนสโกและองค์การวัฒนธรรมอื่นๆ พร้อมเอกสารที่แนบคลิปวิดีโอประกอบ ซึ่งหลายชิ้นถูกตัดต่อจากแหล่งที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ จุดนี้เองที่ฝ่ายไทยเริ่มตั้งข้อสังเกตว่ากลยุทธ์ข่าวลวงครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ปฏิบัติการในประเทศ แต่เป็นการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ต่อเวทีโลก เมื่อกระบวนการปลุกเร้าเริ่มต้นแล้ว เสียงสะท้อนจากเวทีสากลก็มีแนวโน้มจะตามมา และเมื่อเสียงเหล่านั้นถูกรวบรวมไปเป็นเอกสารนำเสนอต่อที่ประชุมองค์กรโลก ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาจะกลายเป็นฝ่ายที่ไม่มีสิทธิตอบโต้อย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากประเทศไทยยังไม่มีเครื่องมือทางการทูตเชิงรุกเพียงพอในการโต้กลับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศเพื่อนบ้านใช้ยุทธศาสตร์ข่าวสารในการเบี่ยงประเด็นจากความเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดน แต่เป็นครั้งแรกที่ใช้มรดกโลกเป็นเกราะป้องกัน และเสียงจากสื่อเป็นอาวุธโจมตี หากปล่อยให้กระแสแบบนี้ไหลต่อไป โดยไม่มีการตรวจสอบที่เข้มข้นจากฝ่ายไทย ผลลัพธ์อาจไม่ใช่แค่ความเข้าใจผิดของประชาคมโลก แต่คือการสูญเสียพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ทั้งในแง่จิตวิทยา และในแง่ภูมิรัฐศาสตร์อย่างแท้จริง ท่ามกลางบรรยากาศชายแดนที่ยังไม่คลี่คลาย เสียงหนึ่งได้กลายเป็นไฟลามทุ่งในโลกออนไลน์ คลิปสั้นจากชายแดนด้านตะวันออก ปรากฏภาพทหารกัมพูชานายหนึ่งกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า อีกไม่นานจะเปิดรอบ 3 คำพูดที่อาจดูเป็นเพียงความเห็นส่วนตัว กลับกลายเป็นจุดเริ่มของความระส่ำระสายทั้งสองฝั่ง เพราะสิ่งที่ตามมานั้นไม่ได้จบแค่คำพูดหลุด แต่เป็นการเคลื่อนไหวทางทหารที่ประสานกันอย่างเงียบๆจากฝั่งกัมพูชา ในพื้นที่ติดกับเขตอำเภอบ้านกรวดภาพจากดาวเทียม ตรวจพบความเปลี่ยนแปลงในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ โรงเก็บยุทโธปกรณ์ที่เคยว่างเปล่า เริ่มมีการขนส่งรถสายพานลำเลียงชนิดเบา และระบบยิงสนับสนุนภาคพื้นดิน ถูกจัดเรียงในรูปแบบพร้อมรบ จุดสังเกตสำคัญคือ โครงสร้างเต็นท์พรางใหม่ ที่มีลักษณะเป็นแบบอากาศถ่ายเทต่ำใช้ในภารกิจพรางสัญญาณจากการตรวจจับความร้อน ขณะเดียวกันทางฝั่งไทยหน่วยลาดตระเวนชายแดน เริ่มขยายพื้นที่ลาดตรวจ และตั้งจุดเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นหลายจุด โดยเฉพาะแนวรอยต่อที่เคยเป็นจุดปะทะในอดีต การเคลื่อนไหวของหน่วยทหารราบเบา และการติดตั้งระบบสังเกตการพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวข้ามพรมแดนในระยะไกล ได้เริ่มติดตั้งจริงในหลายพื้นที่ การลาดตระเวนในช่วงกลางคืนที่เคยมีความถี่ระดับหนึ่ง ตอนนี้ได้เพิ่มความถี่เป็น 2 เท่า หน่วยลาดตระเวนพิเศษจากกองกำลังผสม ได้รับมอบภารกิจใช้โดรนตรวจการระยะไกล และอากาศยานขนาดเบาที่ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน เพื่อป้องกันการลอบซุ่มยิง และสกัดการรุกล้ำแบบไม่แสดงตัว การเคลื่อนไหวอีกด้านที่ไม่ควรมองข้าม คือการส่งกำลังเสริมของฝั่งกัมพูชาในลักษณะไม่เป็นทางการ ยานพาหนะทางทหารถูกปลอมแปลงเป็นรถบรรทุกพาณิชย์ เคลื่อนย้ายผ่านจุดพักสินค้าที่ติดกับชายแดน ก่อนจะถูกเบี่ยงเส้นทางเข้าสู่แนวป่าเขา จุดที่ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้อย่างเปิดเผย ภาพรวมทั้งหมดจึงไม่สามารถมองว่าเป็นเหตุบังเอิญ หรือความบังเอิญของคำพูดหนึ่งคำอีกต่อไป เมื่อคำหลุดเริ่มกลายเป็นแผนจริง และเมื่อการเสริมกำลังเริ่มเคลื่อนไหวสอดรับกันในหลายจุด คำถามที่เคยถูกมองข้าม กลับต้องถูกหยิบยกขึ้นมาใหม่ คำประกาศว่าจะเปิดรอบ 3 อาจไม่ใช่เพียงอารมณ์ แต่เป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าถึงปฏิบัติการที่อาจอยู่หลังม่าน ปฏิบัติการที่ใช้คำพูดจุดชนวน แต่ขับเคลื่อนด้วยกำลังรบจริง และเมื่อทั้งสองฝั่งต่างขยับหมากเข้าหากันทีละน้อย สนามรบก็ไม่จำเป็นต้องรอให้กระสุนปะทะเท่านั้นถึงจะเริ่มนับเป็นสงคราม ภาพหนึ่งจากชายแดนด้านตะวันออก กลายเป็นไวรัลภายในไม่กี่ชั่วโมง กลุ่มชาวบ้านสวมชุดพื้นเมือง ยื่นธนบัตรให้กับทหารกัมพูชาหลายนาย บนแนวสันเขาที่ใกล้จุดตรวจทางทหารของฝั่งเขมระ สื่อกัมพูชาเสนอภาพนี้อย่างภาคภูมิใจ พร้อมคำบรรยายว่าประชาชนร่วมมอบกำลังใจให้ผู้ปกป้องชาติ กลายเป็นภาพแห่งความกลมเกลียว ระหว่างชาวบ้านกับกำลังพล หรืออย่างน้อยก็น่าจะเป็นเช่นนั้น แต่คำถามคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือกำลังใจหรือเงินอัดฉีด เพราะหากเป็นประเทศอื่น โดยเฉพาะประเทศที่ให้ความสำคัญกับหลักธรรมาภิบาลทางทหาร การรับเงินจากบุคคลภายนอกในสถานการณ์ชายแดนเช่นนี้ ถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ในกองทัพไทย การกระทำเช่นนี้ถูกห้ามเด็ดขาด เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน หรือการชักจูงทางความคิดจากภาคเอกชน หรือกลุ่มการเมือง สถานะของทหารในภารกิจแนวหน้าต้องอยู่เหนือการซื้อใจ และต้องยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง แต่ภาพของทหารกัมพูชาที่ยื่นมือรับเงินแบบเปิดเผย กลับไม่มีเสียงตั้งคำถามจากสื่อเขมระแม้แต่น้อย ไม่มีคำว่าผิดหลักจริยธรรม ไม่มีการสืบหาว่าชาวบ้านกลุ่มนั้นคือใครมาจากไหน และมีวัตถุประสงค์ใดในการขึ้นเขา แจกเงินถึงแนวปะทะ หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่ฉากหนึ่ง ในบทละครการเมือง คำถามยิ่งชวนให้ขบคิด เมื่อลองสังเกตจังหวะเวลา ภาพนี้ถูกเผยแพร่หลังคลิปทหารเขมรหลุดปากว่าจะเปิดรอบ 3 เพียงไม่นาน ราวกับว่าหากคำพูดปลุกความกลัว ภาพนี้ก็มาสร้างความชอบธรรม ในแง่ยุทธศาสตร์นี่อาจไม่ใช่เพียงแค่แจกเงินให้กำลังใจ แต่คือกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์ที่ผสมผสานกับจิตวิทยาสงคราม ชวนให้ผู้ชมรู้สึกว่าทหารเคโมนได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนอย่างกว้างขวาง และกำลังทำหน้าที่ปกป้องดินแดน แต่ในแง่จริยธรรม ย่อมต้องถามกลับว่า ทหารที่อยู่แนวหน้าควรรับสินน้ำใจแบบนี้หรือไม่ และหากนี่เป็นการจัดฉาก ยิ่งต้องตั้งคำถามว่าใครคือผู้กำกับอยู่เบื้องหลัง ผู้ดำเนินรายการหลายคนอาจถามว่าแค่แจกเงินจะอะไรมาก แต่หากมองลึกกว่าภาพถ่าย เราอาจเห็นความบิดเบือนที่ซ่อนอยู่ ความพยายามสร้างการรับรู้ที่เข้าข้างฝ่ายเดียว และการกดดันไทยผ่านภาพที่ดูเหมือนมีน้ำใจ แต่แฝงนัยยะเชิงการเมืองอย่างแหลมคม ท่ามกลางไฟแห่งความขัดแย้ง ภาพที่ดูน่ารักอาจกลายเป็นน้ำมันที่เพิ่มเปลวเพลิง โดยที่ผู้ดูไม่ทันได้รู้ตัว ในช่วงที่กระแสข่าวจากเพื่อนบ้านไหลบ่ารุนแรง และเต็มไปด้วยข้อกล่าวหา ฝ่ายไทยไม่ได้นิ่งเฉย กระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ออกมาแถลงการณ์ตอบโต้ด้วยถ้อยคำชัดเจน สุขุม และเต็มไปด้วยหลักฐานที่ตรวจสอบได้ จุดเริ่มต้นของคำแถลงนี้คือการยืนยันว่ากองทัพของกัมพูชาได้ละเมิดหลักเกณฑ์ขององค์การยูเนสโก ด้วยการใช้พื้นที่รอบปราสาทเป็นฐานที่มั่นทางทหาร ไม่ใช่เพียงแค่ตั้งค่ายชั่วคราว แต่รวมถึงการเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก การขุดแนวเพลาะ และการติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดไว้โดยรอบ ฝ่ายไทยได้นำภาพถ่ายดาวเทียมมาแสดงต่อสาธารณชน จุดที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการโจมตีปราสาท แท้จริงแล้วเป็นจุดที่มีกำลังทหารประจำการอยู่ โดยมีร่องรอยของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการสื่อสารทางยุทธวิธี เครื่องดักฟังความถี่วิทยุ และระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบพกพา ในถ้อยแถลงอย่างเป็นทางการ ยังระบุอีกว่าการปฏิบัติการของกองทัพไทยทั้งหมดเป็นไปตามหลักการของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาเฮกที่กำหนดชัดเจนว่าการโจมตีเป้าหมายทางทหารซึ่งแฝงอยู่ในเขตโบราณสถานย่อมสามารถกระทำได้ ตราบใดที่มีหลักฐานแสดงชัดว่าเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยถูกใช้เพื่อการทหารจริง เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือ โฆษกกระทรวงยังได้กล่าวว่า หากไทยมีเจตนาโจมตีมรดกโลกจริงๆ ปราสาทหลังนี้คงไม่เหลือซากให้ถ่ายรูปได้ เพราะขีปนาวุธของไทยที่ใช้ในปฏิบัติการเป็นชนิดที่มีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ความแม่นยำสูง สามารถเจาะเป้าได้ในระดับความคลาดเคลื่อนไม่เกินเส้นผ่าศูนย์กลางของจานดาวเทียมขนาดเล็ก นอกจากนั้นฝ่ายไทยยังยกตัวอย่างปฏิบัติการในอดีต ที่สามารถระงับภัยคุกคามจากฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่สร้างความเสียหายแก่พลเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างทางวัฒนธรรม การควบคุมไฟในการยิงและการตั้งค่าระบบจำแนกเป้าหมายล่วงหน้า เป็นมาตรฐานที่หน่วยรบของไทยใช้มาโดยตลอด ขณะเดียวกัน เอกสารที่ไทยยื่นต่อที่ประชุมความร่วมมือระหว่างประเทศ ยังแนบรายงานจากองค์กรสังเกตการณ์อิสระที่เคยเตือนมาก่อนหน้านี้ว่า กัมพูชากำลังแปรสภาพพื้นที่ปราสาทเป็นฐานปฏิบัติการ ซึ่งถือเป็นการละเมิดพันธะระหว่างประเทศอย่างชัดเจน น้ำเสียงของการแถลงไม่มีความก้าวร้าว ไม่มีการกล่าวหาสวนกลับด้วยถ้อยคำรุนแรง แต่กลับเต็มไปด้วยหลักการเอกสารสนับสนุน และความพยายามแสดงให้เห็นว่า ฝ่ายไทยไม่ต้องการความขัดแย้ง หากแต่ไม่สามารถยอมให้ความจริงถูกบิดเบือน ในช่วงท้ายของคำชี้แจงรัฐบาลไทยเน้นย้ำว่า การกระทำของกัมพูชาไม่เพียงสร้างความเสี่ยงต่อโบราณสถานเท่านั้น แต่ยังทำให้ชุมชนชายแดนตกอยู่ในอันตราย เพราะเมื่อพื้นที่ประวัติศาสตร์กลายเป็นสนามรบ โอกาสที่จะเกิดความสูญเสียแบบไม่เลือกหน้าก็ย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สิ่งที่กระทรวงต้องการส่งสัญญาณคือการเรียกร้องความเป็นธรรมบนเวทีโลก ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องชื่อเสียงของชาติ แต่เพื่อยับยั้งการใช้พื้นที่วัฒนธรรมเป็นโลบังความผิดพลาดทางทหาร คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่าใครยิงก่อน แต่คือใครใช้ปราสาทเป็นที่มั่นก่อน และหากยังปล่อยให้การบิดเบือนข้อมูลดำเนินต่อไป ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจเลยเถิดไปสู่ระดับที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ การแถลงครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำจากเจ้าหน้าที่รัฐ แต่คือจุดเริ่มต้นของสงครามข้อมูล ที่ไทยเลือกจะต่อสู้ด้วยความจริง ไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกนหรือภาพสร้างอารมณ์ ในยามที่เสียงประณามจากกัมพูชาดังก้องผ่านทุกสื่อ หนึ่งในข้อกล่าวหารุนแรงที่สุด คือคำว่าไทยโจมตีมรดกโลก คำกล่าวที่ชี้ชัดโดยไม่มีข้อพิสูจน์ และทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยถูกดิสเครดิตในสายตาชาวโลก แต่เมื่อย้อนกลับไปดูข้อเท็จจริงในพื้นที่ ภาพที่ปรากฏในรายงานจากหน่วยลาดตระเวนชายแดนกลับสวนทางโดยสิ้นเชิง ภายในพื้นที่ซึ่งควรเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏอาวุธหนักหลายรายการ ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิดติดล้อ เครื่องยิงจรวดพิสัยใกล้ และระบบเรดาร์ระยะสั้นแบบหมุนรอบที่ใช้ในการแจ้งเตือนภัยทางอากาศ พื้นดินด้านหลังปราสาทมีการขุดเพลาะอย่างเป็นระบบ มีร่องรอยการตั้งป้อมยิงแบบถาวร พร้อมห้องควบคุมไฟภายในที่ถูกซ่อนไว้ใต้เนินหิน หลักฐานทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่า พื้นที่มรดกโลกถูกเปลี่ยนสภาพจากสถานที่ประวัติศาสตร์ ให้กลายเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารอย่างเป็นทางการ โดยปราศจากการปกปิด เมื่อเป็นเช่นนี้คำถามจึงพลิกกลับ ใครกันแน่ที่ทำลายคุณค่ามรดกโลก ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยหลักฐาน และไม่ได้เพียงแต่ปฏิเสธ แต่ชี้ให้เห็นว่า พฤติกรรมของกัมพูชาเองคือสิ่งที่บ่อนทำลายหลักการของอนุสัญญายูเนสโกอย่างร้ายแรง เพราะหนึ่งในหัวใจสำคัญของอนุสัญญานั้น คือการไม่แปรสภาพแหล่งมรดกให้เป็นเขตความขัดแย้ง การแปรสภาพมรดกโลกให้เป็นแนวหน้าทางทหาร ย่อมถือเป็นการละเมิดโดยตรง ไม่ว่ากระสุนจะถูกยิงออกมาจากฝ่ายใดก็ตาม ไม่เพียงเท่านั้น การติดตั้งระบบเครื่องส่งวิทยุในพื้นที่ใกล้กับห้องเก็บวัตถุโบราณ ยังเสี่ยงต่อการรบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้ระบบป้องกันความชื้นและอุณหภูมิของปราสาทเกิดความเสียหายระยะยาว ในทางยุทธศาสตร์สถานที่ที่ควรจะเป็นเขตปลอดภัยสำหรับผู้ลี้ภัย กลับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้าม สามารถใช้เป็นที่บังตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะเมื่อมีวัตถุทางวัฒนธรรมอยู่เบื้องหลัง ทหารอีกฝ่ายก็ไม่อาจตอบโต้ได้เต็มกำลัง คำถามที่ต้องย้อนกลับไปถามอย่างเด็ดขาดในครั้งนี้คือ หากกัมพูชาไม่ได้มีเจตนาใช้ปราสาทเป็นเกราะมนุษย์ เหตุใดจึงต้องนำอาวุธเข้าไปในนั้น หากมรดกโลกเป็นสมบัติของมนุษยชาติ เหตุใดจึงใช้มันเป็นสนามยิงจรวด และหากต้องการปกป้องโบราณสถานจริงเหตุใดจึงไม่ให้ผู้สังเกตการณ์นานาชาติเข้าไปตรวจสอบ สื่อไทยหลายสำนักพยายามเปิดพื้นที่ถกเถียงเรื่องนี้ด้วยความตรงไปตรงมา แต่สื่อจากกัมพูชากลับพูดไปในทางเดียว โดยไม่เคยนำเสนอหลักฐานจากภาคสนาม หรือเปิดพื้นที่ให้เสียงจากฝ่ายไทยสะท้อนออกมาอย่างเป็นธรรม เสียงร้องว่ามรดกโลกถูกโจมตี จึงอาจกลายเป็นภาพบังหน้าที่แยบยลใช้เพื่อปกป้องการจัดวางทางยุทธศาสตร์มากกว่าการหวงแหนวัฒนธรรม ความจริงที่ปรากฏจากพื้นที่คือ มรดกโลกนั้นถูกทำลายจากภายใน ไม่ใช่จากการยิงเข้ามา เมื่อฝ่ายใดใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือบังอาวุธ นั่นไม่ใช่ความชอบธรรม แต่คือการหักหลังความศักดิสิทธิ์ของประวัติศาสตร์ และหากยังปล่อยให้กระแสความเข้าใจผิดนี้ไหลเวียนต่อไป โดยไม่มีการตั้งคำถาม การบิดเบือนจะไม่เพียงบิดเบือนความจริง แต่จะกลายเป็นชนวนให้ไฟแห่งความเกลียดชังลุกลามต่อไปอีกนาน ในขณะที่เสียงปืนอาจเงียบลงชั่วคราว เสียงของสงครามอีกประเภทหนึ่งกลับดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง สงครามข่าวสาร อาวุธไร้เสียงที่ร้ายแรงไม่แพ้กระสุนจริง กำลังคืบคลานเข้าใกล้ชายแดนไทยในทุกมิติ สื่อของกัมพูชายังคงดำเนินกลยุทธ์เดิม นั่นคือการปลุกกระแสชาตินิยมผ่านประเด็นที่ถูกบิดเบือน สร้างศัตรูปลอมขึ้นมาเพื่อรวมศูนย์อำนาจ และปล่อยคลื่นข้อมูลหลากทิศทาง โดยไร้หลักฐานรองรับ วาทกรรมไทยรุกราน กลายเป็นพาดหัวหลักบนป้ายไวนิลหน้าศาลากลางเมือง แพร่ไปตามคลื่นวิทยุในชนบท และสอดแทรกเข้าทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เข้าถึงได้แม้แต่ในพื้นที่ไร้สัญญาณ นี่ไม่ใช่การสื่อสารธรรมดา แต่คือการออกแบบเพื่อเปลี่ยนประชาชนให้กลายเป็นกองหนุนสงคราม การชี้นิ้วไปที่ไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงทำให้ความจริงถูกบิดเบือน แต่ยังกระตุ้นให้เกิดความเกลียดชังอย่างมีเป้าหมาย แต่ในขณะที่อีกฝ่ายใช้เครื่องมือทางสื่อเป็นโล่ป้องกันความผิดพลาดของตน ฝ่ายไทยกลับเลือกที่จะนิ่ง เพื่อไม่เพิ่มความรุนแรง แต่ไม่ได้แปลว่าประมาท กองทัพไทยยังคงตรึงกำลังอย่างมีวินัย เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองยังคงติดตามความเคลื่อนไหวของโครงข่ายสื่อปลอมทุกชั่วโมง และระดับการเตรียมความพร้อมยังคงถูกประเมินซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อไม่ให้ไทยตกเป็นฝ่ายตั้งรับด้านเดียว แต่สิ่งที่เราต้องตระหนักร่วมกันคือ สงครามสมัยใหม่ไม่ได้เริ่มที่สนามรบ แต่มันเริ่มในสมองและความเชื่อ หากเราปล่อยให้ข้อมูลผิดๆ ลอยวนในสังคม โดยไม่มีการโต้กลับอย่างเป็นระบบ หากเรายังมองว่าสื่อปลุกปั่นเป็นเพียงเรื่องภายในประเทศเพื่อนบ้าน โดยไม่จัดการกับผลสะเทือนที่เข้ามาในเขตแดนเรา ความเสียหายจะไม่ใช่เพียงการสูญเสียความจริง แต่มันจะกลายเป็นบ่อเกิดของไฟไหม้ที่จุดติดได้ทุกเมื่อ วันนี้ไทยยังคงอยู่ในจุดที่ประคองสมดุล ระหว่างการรักษาความสงบกับการเตรียมรับมือภัยแฝง แต่คำถามที่ไม่ควรปล่อยผ่านก็คือ หากความขัดแย้งยืดเยื้อจนถึงจุดที่รอบที่ 3 ปะทุขึ้นอีกครั้ง หากความเกลียดชังจากสงครามข่าว กลายเป็นเชื้อไฟในใจประชาชน หากเหตุการณ์ที่ไร้การตรวจสอบถูกใช้เป็นข้ออ้างในการเคลื่อนทัพเข้าสู่เขตแดนอีกครั้ง ใครจะรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่ประชาคมโลก ไม่ใช่แค่ผู้สื่อข่าว ไม่ใช่แค่ผู้นำประเทศ แต่คือประชาชนทุกคนที่ปล่อยให้เรื่องโกหกกลายเป็นความจริงในใจโดยไม่ตั้งคำถาม เสียงเงียบในตอนนี้อาจดังเกินไปในวันหน้า